ในอิสยาห์บทที่ หกสิบสี่ เป็นคำอธิษฐานขอการแทรกแซงจากพระเจ้า คือเมื่อเหตุการณ์กำลังดำเนินไปดำเนินไปแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ เราอธิษฐานขอพระเจ้ามาแทรกแซงเหตุการณ์ให้มันไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น แต่เป็นไปดีกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้นใน หกสิบสี่ นี้เป็นการร้องทูลต่อพระเจ้า ขอพระองค์เข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ เป็นคำอธิษฐานของผู้ที่สิ้นหวังเนื้อหามันต่อจาก หกสิบสาม นะ ตอนนั้นคนอิสราเอลรู้สึกสิ้นหวัง แล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้า ว่าขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วย แล้วก็เขาก็อธิษฐานแล้วก็สารภาพบาป แล้วก็กลับใจต่อพระเจ้า ในบทนี้ชี้ให้เห็นว่า ชีวิตของเราเนี่ยจำเป็นต้องมีการแทรกแซงจากพระเจ้า คือว่าถ้าปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นเนี่ย มันจะตกหลุมตกเหวตกไปอะไรต่างๆก็คือ ชีวิตของเราเนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ย ถ้าแบบให้เราได้รับตามที่เราสมควรจะได้รับอันเนี้ยโอ้โหแย่แน่เลย เพราะว่าเราเนี่ยสมควรได้รับคำแช่งสาป มากกว่าสมควรได้รับพระพรคือเอามาแช่งกันเนี่ยโอ้เราสมควรได้รับพระพรห้ากิโล แต่คำแช่งสาปสองร้อยตัน มันดังนั้นถ้าเกิดพื้นปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นเนี่ยปลายทางของเราคงแย่แน่ดังนั้น เมื่อเราอธิษฐานขอพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ให้เป็นไปตามอย่างที่เราควรจะเป็นแต่เป็นไปตามพระเมตตาของพระเจ้าเราจะพบพระเมตตาของพระองค์ซึ่งกุญแจของการทำเช่นนี้อยู่ที่การกลับใจใหม่ การสารภาพและกลับใจใหม่ ใครก็ตามที่ยอมรับความผิดของตัวเองสารภาพต่อพระเจ้าและ กลับใจใหม่อย่างแท้จริงพระเจ้าจะเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ในชีวิตของเขาวันนี้ถ้าชีวิตของเราจริงๆเราก็สมควรแล้วล่ะที่เจอแบบนี้ใช่ไหมมันสมควรแล้วเพราะเราใจง่ายเองเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวเราขี้เกียจเราอะไรก็รู้แหละมันก็เลยสมควรแล้วล่ะที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ทีนี้ ถ้า ไม่อยากให้มันเป็นผลอย่างนี้ต่อไปอยากให้พระเจ้ามาแทรกแซง สารภาพบาปยอมรับความผิดต่อพระเจ้าแล้วก็กลับใจใหม่เป็นกุญแจสำคัญสำหรับการแทรกแซงของพระเจ้าในข้อที่หนึ่งบอกว่าโอ้พระองค์ทรงแหวกฟ้าสวรรค์ลงมา เพื่อภูเขาจะสั่นสะเทือนเฉพาะพระพักตร์พระองค์ตอนนี้อิสยาห์ร้องเรียกพระเจ้าขอให้พระเจ้ามาปรากฏอีกครั้งหนึ่งเถิดท่ามกลางประชากรของพระองค์ เพราะว่าตอนนี้อิสราเอลสิ้นหวังและหมดหวังมากต้องการการเยี่ยมเยือนซึ่งมาจากพระเจ้าอิสยาห์ก็ได้อธิษฐานขอพระเจ้าแหวกฟ้าสวรรค์ลงมาเถิด วันนี้ชีวิตของเราใครบ้างที่ต้องการให้พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของท่านอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาฉันเถิด ในข้อที่สองว่าเหมือนเมื่อไฟติดกองไม้เมื่อไฟทำให้น้ำเดือดเพื่อให้ศัตรูของพระองค์รู้จักพระนามของพระองค์เพื่อประชาชาติจะตัวสั่นจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์คืออิสยาห์บอกว่าถ้าพระเจ้ามาปรากฏนะเหตุการณ์พลิกแน่นอนพลิกสถานการณ์แน่นอน ศัตรูเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหพระเจ้ายิ่งใหญ่พระองค์มาเนี่ยจะมาอย่างเปลวไฟลุกไหม้นำการพิพากษามาเหนือศัตรูเหนือบรรดาประชาชาติแล้วพวกเขาจะรู้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนอันนี้เป็นคำอธิษฐานของอิสยาห์เมื่อพระองค์ทรงทำสิ่งที่น่ากลัวที่พวกข้าพระองค์คาดไม่ถึงพระองค์เสด็จลงมาภูเขาก็สั่นสะเทือนจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์คือถ้าพระเจ้าทรงทำเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วในตั้งแต่โบราณกาลในข้อที่สี่บอกโอ้เกิดขึ้นมาแล้ว มากมายสิ่งที่พระเจ้าทำ ไม่มีพระสักองค์หนึ่งเลยสามารถทำเหมือนกับพระเจ้าของเราได้ พระองค์ทรงทำเช่นนี้ให้กับใครให้กับผู้ที่รอคอยพระเจ้าดังนั้นในสี่ข้อแรกก็เลยบอกว่าขอพระเจ้าลงมาขอพระองค์เยี่ยมเยียนขอพระองค์ทรงแทรกแซงพระองค์ทำเนี่ยไม่มีใครทำเหมือนพระองค์ได้เลยพระองค์ทำเนี่ยศัตรูมันแตกพ่ายปัญหามันกระเจิงหมดแน่นอนขอพระองค์ทรงเมตตาเถิด เอาละปัญหาของคุณปัญหาของเรา ขั้นตอนแรกก้าวแรกก็คือว่าเราต้องเชื่อและมั่นใจว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะคลี่คลายสถานการณ์ในชีวิตของฉันได้ ในสี่ข้อแรกทำเนี่ยมีแต่พระเจ้าเท่านั้น ตราบใดที่ พระเจ้าช่วยก็ดีแต่ถ้าไม่ช่วยไม่เป็นไรฉันยังมีทางที่สองทางที่สามทางที่สี่มันจะไม่เห็นการอัศจรรย์ซึ่งมาจากพระเจ้าไม่เห็นว่าพระองค์เสด็จมา แผ่นดินโลกสั่นสะเทือนภูเขาก็ลุกไหม้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกิดขึ้น อิสยาห์รู้ดีว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่แค่ไหนพระองค์ทรง ฤทธานุภาพมากเพียงไรแต่ปรากฏว่าคนในรุ่นราวคราวเดียวในสมัยของอิสยาห์กับหูหนวกและตาบอดฝ่ายวิญญาณเขามองไม่เห็น และอิสยาห์บอกว่าถ้าพระองค์ทรงทำเขาต้องรู้แน่นอนพวกนี้จะได้รู้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่สักเพียงไรในข้อที่ ห้าถึงเจ็ด เป็นคำสารภาพและการกลับใจใหม่พระองค์ทรงพบกับเขาผู้ทำความชอบธรรมอย่างชื่นบานคือพวกที่ระลึกถึงทางของพระองค์แต่พระองค์ทรงกริ้วด้วยพวกข้าพระองค์ทำบาปพวกข้าพระองค์อยู่ในบาปเป็นเวลานานและพวกข้าพระองค์จะรอดหรืออิสยาห์บอกผมรู้ดี คือถ้าใครก็ตามดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมเดินในทางที่ถูกต้องพระองค์จะอวยพรเขาแน่นอน แต่ปรากฏว่าพอมองดูพวกเราแล้วปรากฏว่าพวกเราเนี่ยเต็มไปด้วยบาปดังนั้น สิ่งที่พระเจ้าจะทำไม่ใช่อวยพรเหมือนอย่างคนเหล่านั้น แต่ต้องเป็นการรับพระพิโรธของพระเจ้าเป็นแน่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในบาปเป็นเวลานานดังนั้นพวกข้าพระองค์ไม่มีทางไม่รอดแน่จะรอดหรือนี่คือท่าทีที่ถูกต้องในการเราเผชิญกับเหตุการณ์สถานการณ์อิสยาห์เรียกร้องนำคนอิสราเอลให้ระลึกถึงภาพนี้ว่าเขาต้องเชื่อก่อนว่าพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ช่วยเขาได้แล้วเขาต่อมาเขาต้องมองดูตัวเองว่าใช่ตัวเองไม่สมควรได้รับการช่วยสักเพียงไรโอ้โหใช่ฉันก็ดื้อดึงพระเจ้าบอกอย่าไปทำฉันก็ดึงดื้อดึงไปทำพระองค์บอกให้ทำแบบนี้เราก็ไม่เชื่อเราก็ไปทำแบบนั้นแล้วในสุดมันก็เกิดขึ้นแบบนี้โอ้ข้าพระองค์ทำบาปต่อพระองค์ ในข้อที่หกบอกว่าข้าพระองค์ทุกคนกลายเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นมลทินและความชอบธรรมทั้งหมดก็เหมือนเสื้อผ้าสกปรกหรือในฉบับบางฉบับก็ใช้คำว่าเหมือนผ้าขี้ริ้วคือการทำดีของข้าพระองค์เป็นเหมือนผ้าขี้ริ้วโอ้โหทั้งเหม็นทั้งสกปรกทั้งดำเอามาทำเป็นผ้าเช็ดหน้าไม่ได้เลยเนี่ยเอามาใช้กับพระองค์ไม่ได้เลย ความชอบธรรมนั้นน่ะล้วนแต่ใช้ไม่ได้ ข้าพระองค์ทุกคนก็เลยเหี่ยวลงเหมือนใบไม้ ความบาปของพวกข้าพระองค์พัดพาพวกข้าพระองค์ไปเหมือนลมอิสยาห์อธิษฐานเป็นตัวแทนของประชาชนอิสราเอลยอมรับความผิดบาป ว่าใช่ เราเนี่ยทำชั่วเยอะมากส่วนไอ้ทำดีที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่อง ที่ รับใช้พระเจ้าเนี่ยมันก็ปลอมๆรับใช้เพื่ออย่างอื่นหรอกไม่ใช่เพราะว่ารักพระเจ้าหรอกที่ทำอย่างนี้ดูเหมือนเป็นฝ่ายวิญญาณจริงๆไม่ใช่หรอกปลอมๆเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้วมันไม่ใช่จริงใจกับพระเจ้าดังนั้น ไอ้คุณงามความดีของข้าพระองค์ท่านจะเอามาบอกว่าพระองค์ควรจะช่วยข้าพระองค์มันก็ใช้ไม่ได้แต่คุณงามความชั่ว คุณไม่งามความชั่วของข้าพระองค์มันเยอะเหลือเกินดังนั้นข้าพระองค์สมควรต้องถูกลงโทษต้องพบกับปัญหามากมายเช่นนี้ความผิดพวกข้าพระองค์ก็พัดพาพวกข้าพระองค์ไปอิสยาห์อธิษฐานว่าบาปของอิสราเอลทำให้พวกเขาแปดเปื้อน สกปรกไม่เหลือส่วนดีใดๆเลยเป็นภาพที่สิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงเขาไม่สามารถหวังในคุณงามความดีที่เขาทำและหวังว่าเพราะเขาทำดีบ้างเล็กน้อยพระเจ้าจะอวยพรเขาแต่ตอนนี้ไม่เหลือเลยเพราะฉันไม่มีปัญญาทำดีทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยดังนั้นต้องการพระเมตตาจากพระเจ้าเป็นภาพของ คนโลกเรื้อนที่น่ารังเกียจเป็นเหมือนกับผ้าขี้ริ้วที่สกปรกเป็นเหมือนกับชีวิตที่ไม่ได้เรื่องใช้การไม่ได้ไร้ค่า อิสยาห์บอกว่า เป็นเหมือนกับใบไม้แห้งที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้แล้วมันแห้งแล้วมันจะหลุดแล้วแล้วลมมันก็พัดแล้วมันก็ร่วงหล่นไป ชีวิตของข้าพระองค์ก็ใกล้จะร่วงแบบนั้นแหละเพราะบาปของข้าพระองค์มันก็เลยร่วงเหี่ยวจะตายจะร่วงอยู่แล้วแล้วลมมันก็พัดแล้วก็ร่วงจริงๆปัญหาก็เกิดขึ้นมากมายในชีวิตจริงๆแล้วหนำซ้ำอิสยาห์สารภาพบาปต่อหนำซ้ำเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มีใครร้องทูลต่อพระองค์หรือเราตัวเองให้ยึดพระองค์คืออันแรกใช่ไหมคิดว่าจะช่วยตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่มีปัญญาจะช่วยตัวเองได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นช่วยได้ อันที่สองทำบาปเยอะเหลือเกินก็เลยสมควรได้รับแบบนี้ใช่ไหมชีวิตสกปรกเหมือนผ้าขี้ริ้วเนี่ยสมควรรับโทษอันที่สามหนักเข้าไปอีกปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่อธิษฐานร้องทูลพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าไปแสวงหาอย่างอื่นแสวงหาความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นถ้าเป็นสมัยของอิสยาห์ก็คือว่าไปหารูปเคารพต่างๆเอาลูกไปเผาบูชายัญเพื่อรูปเคารพจะช่วยพวกเขาเนี่ยนะครับทำทำสิ่งอื่นที่ไม่ใช่แสวงหาพระเจ้าอิสยาห์เป็นตัวแทนของอิสราเอลสารภาพว่าใช่พวกเราทำผิดเราไม่ได้แสวงหาพระองค์ วันนี้ท่ามกลางปัญหาที่เรากำลังเผชิญความมืดมนของอนาคตที่เจอ เราแก้ไขปัญหานั้นด้วยวิธีใด เราเป็นเหมือนกับอิสราเอลหรือเปล่าถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้แสวงหาพระองค์ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้ร้องทูลต่อพระนามของพระองค์ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้เล้าตัวเองปลุกใจเฮ้ยเฮ้ยใจเอ้ยใจใจอย่ามัวแต่เครียดอย่ามัวแต่กังวลรีบเข้ามาหาพระเจ้าเพราะพระองค์เท่านั้นเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของท่าน อิสยาห์สารภาพบาปนี้ต่อพระเจ้าว่าเนี่ยเขาพวกเขาไม่แสวงหาพระเจ้าและไม่พยายามที่จะแสวงหาพระองค์ข้อที่แปดจนถึงข้อที่สิบสองเป็นคำอธิษฐานของอิสยาห์ระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำในอดีตที่ทรงทำกับอิสราเอลในอดีตที่ผ่านมาในข้อที่แปดถึงสิบสองบอกว่าข้าแต่พระเจ้า บัดนี้พระองค์ยังเป็นบิดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์ เป็นดินเหนียวและพระองค์ทรงเป็นช่างปั้นข้าพระองค์เป็นผลงานของพระองค์ก็คืออิสยาห์ที่บอกใช่ไหมสี่ข้อแรกมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้พระองค์ยิ่งใหญ่เหลือเกินต่อมาข้าพระองค์ทั้งหลายชั่วเหลือเกิน ไม่มีปัญญาช่วยตัวเองได้แล้วพอมาถึงตรงนี้อิสยาห์ก็เลยให้เหตุผลว่าแต่ว่าพระองค์ครับพระองค์ครับแม้นพวกเราจะเหมือนผ้าขี้ริ้วเนี่ยแต่ว่าพวกเราก็ยังเป็นคนของพระองค์ พระองค์ยังเป็นบิดาของพวกข้าพระองค์ พระองค์เนี่ยเป็นช่างปั้นข้าพระองค์เป็นดินเหนียว ข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ยถูกปั้นเนี่ยเป็นผลงานของพระองค์ดังนั้นด้วยเหตุผลนี้ขอทรงช่วยข้าพระองค์เถิดไม่ใช่ข้าพระองค์ดีนะไม่ใช่ดีแต่เพราะว่าพระองค์เป็นบิดาของข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงปั้นข้าพระองค์ดังนั้นช่วยข้าพระองค์ด้วย อันนี้เป็นท่าทีที่ถูกต้องเมื่อเราเข้ามาเฝ้าพระเจ้า คือว่า เหตุผลที่พระเจ้าควรช่วยเราไม่ใช่เพราะเราถวายทรัพย์เยอะไม่ใช่เพราะเรามาเรียนพระคัมภีร์กับอาจารย์กื้อไม่ใช่เพราะว่าเราอธิษฐานก่อนกินอาหารทุกมื้อดังนั้นพระองค์สมควรช่วยเราไม่ใช่เหตุผลที่พระองค์สมควรช่วยเราไม่เกี่ยวกับพระองค์เลยเกี่ยวเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์เป็นผู้ปั้นแต่งชีวิตของข้าพระองค์ ดังนั้น ขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยคือไม่เกี่ยวกับเราไงเกี่ยวกับพระเจ้าไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติของเรา แล้วอิสยาห์ก็พูดต่อว่าข้าแต่พระยาเวห์ขออย่ากริ้วรุนแรงเลยขออย่าจดจำความบาปในอดีตที่ผ่านมาขอทรงพิจารณาเถิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นชนชาติของพระองค์อิสยาห์ร้องตอบพระเจ้าว่า อย่าโกรธนานเกินไปเราทำผิดแล้วเราชั่วเราลูกเอาลูกไปเผาเราทำสิ่งชั่วร้ายเราละทิ้งพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาลืมบาปของเราไปเถิดลืมบาปของฉันแล้วทรงเมตตาฉันด้วยเถิดเพราะว่าพวกเราเป็นประชากรที่พระองค์ทรงเลือกไว้ คือว่าถ้าให้ผลที่เกิดขึ้นจากบาปเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ฉันแย่แน่ตายแน่ประเทศฉันพังแน่ฉันสิ้นหวังแน่ขอพระองค์ทรงลืมบาปนั้นไปแล้วก็เมตตาฉันไม่ใช่เพราะความดีของฉันแต่เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ อิสยาห์ร้องทูลโดยการบรรยายสภาพที่เกิดขึ้นในข้อที่สิบเป็นต้นไปบอกว่าเมืองทั้งหลายก็กลายเป็นทุรกันดาร ซีโยนก็กลายเป็นถิ่นทุรกันดารเยรูซาเล็มก็เป็นที่ร้างเปล่านิเวศบริสุทธิ์และงดงามก็ถูกเผาไปเสียแล้วสิ่งมีค่าทั้งหมดก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกทำลายอิสยาห์ทูลต่อพระเจ้าว่าเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นนะบ้านเมืองก็ถูกเผากลายเป็นถิ่นทุรกันดารวิหารก็ถูกทำลายของก็ถูกปล้นไปหมด เมื่อเราทุกข์ใจเราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยท่าทีว่าพระองค์เท่านั้นช่วยเราได้เราสารภาพบาปต่อพระเจ้าด้วยความจริงใจเราขอพระเมตตาจากพระเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าและเราระบายความทุกข์ของเราว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร พระองค์เจ้าข้า ตอนนี้อิสยาห์บอกตอนนี้บ้านเมืองถูกเผาเมืองงดงามกลายเป็นถิ่นทุรกันดารไปหมดแล้วนะสำหรับเราก็อาจจะเป็นว่าพระองค์เจ้าข้าตอนนี้มีแต่เจ้าหนี้มาทวงทุกวันทุกวันครับผมก็เครียดเหลือเกินสามีก็เมาเช้าเมาเย็นโอ้ปัญหามันก็เยอะเหลือเกินแต่ ทูลต่อพระเจ้าอะไรก็ตามที่เป็นความทุกข์ของเราเป็นสิ่งที่เราเผชิญเนี่ยร้องทูลต่อพระเจ้า หลังจากร้องทูลเสร็จอิสยาห์พูดในข้อที่สิบสองบอกว่าข้าแต่พระเจ้าหลังจากบรรยายรายการเละเทะของชีวิตของข้าพระองค์ว่าเจอปัญหาเยอะขนาดไหนแล้วของพวกข้าพระองค์เนี่ย พระองค์จะทรงยับยั้งพระองค์ไว้หรือพระองค์ยังจะเงียบต่อหรือพระองค์จะไม่ทำอะไรเลยหรือคืออิสยาห์บอกว่าพระเจ้าครับหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นพระองค์จะไม่ทำอะไรเลยบ้างหรือ พระองค์จะนิ่งเฉย ไม่ฟังคำร้องทูลอธิษฐานต่อประชากรของพระองค์ปล่อยให้ประชากรของพระองค์ทุกข์แบบนี้ต่อไปอย่างนั้นหรือ พระองค์ไม่เห็นอกเห็นใจประชากรของพระองค์หรือนี่เป็นคำถามที่อิสยาห์ถามแล้วเดี๋ยวบทที่หกสิบห้ากับหกสิบหกพระเจ้าจะตอบคำถามของอิสยาห์นี้ ในอิสยาห์บทที่หกสิบสี่นี้ สะท้อนให้เห็นถึงว่า เราต้องการการแทรกแซงของพระเจ้า หากปล่อยให้ผลแห่งชีวิตของเราเป็นไปตามไอ้สิ่งที่เราทำโอ้โหชีวิตมันเละเทะพังแน่เราต้องการพระเมตตาของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นช่างปั้นหม้อเราเป็นดินเหนียวพระองค์ปั้นยังไงก็ได้ ดังนั้นขอพระองค์ทรงปั้นแต่งชีวิตของเราและก็นำชีวิตของเราเถิดกุญแจสำคัญของในอิสยาห์บทที่หกสิบสี่คือการสารภาพอย่างจริงใจและการกลับใจใหม่อย่างแท้จริงเพราะสิ่งนี้จะนำการแทรกแซงของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเรา วันนี้ในสถานการณ์ที่เรากำลังเจอให้เราสารภาพต่อพระเจ้าเราผิดไปแล้วเรา ไม่ไว้ใจพระเจ้าเราไปวางใจอย่างอื่นแทนเราไม่แสวงหาพระเจ้าเราไปแสวงหาสิ่งอื่นแทนเราผิดไปแล้วขอพระเมตตาจากพระเจ้าและกลับใจใหม่อย่างแท้จริงแล้วเราจะพบกับการแทรกแซงซึ่งมาจากพระเจ้า ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาสามารถหนุนใจเราให้เราไว้วางใจในพระเจ้าในปัจจุบัน เมื่อเรามองดูในสถานการณ์ในชีวิตของเราใช่ครั้งแล้วครั้งเล่าที่พระเจ้าแทรกแซงในชีวิตของเราถ้าอิสราเอลมองใช่ใช่ตอนนั้นอียิปต์ไล่ตามมาพระเจ้าแทรกแซงให้ทะเลแดงมันแหวกออกแล้วก็เดินทักข้ามไปแล้วก็พระองค์ก็แทรกแซงให้น้ำมันกลับมาท่วมอียิปต์ตายหมดเลยเนี่ยมองในอดีต ชีวิตของเราก็เหมือนกันเราลองมองดูว่าหลายครั้งเนี่ยเราสมสมควรแล้วสมควรโดนแล้วแต่ปรากฏว่าพระเจ้าเมตตาแทรกแซงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้น วันนี้เราปรารถนาให้พระเจ้าแทรกแซงในชีวิตของเรา ให้ผลร้ายกลับกลายเป็นดีไหมครับ จง ยอมรับความผิดของตนสารภาพความบาปต่อพระเจ้ากลับใจใหม่และทูลขอพระเมตตาของพระเจ้าเราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราอย่างแน่นอน